สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีบ้านเดี่ยวปล่อยขายมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น ศูนย์ ห้า บี เอช เอ็น ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ขายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาทพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของโรงจอดรถของทางตัวบ้านนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆของทางตัวบ้านนะครับระหว่างเดินดูรอบๆตัวบ้านผมก็ขออนุญาตอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับตัวบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถนะครับ พื้นที่ สี่สิบหกจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย เก้าสิบห้า ตารางเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของรางซักล้างนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของทางตัวบ้านนะครับผม นี่นะครับผมโอเค ไปกันต่อ สำหรับบ้านหลังนี้เดินทางได้สะดวกนะครับ โลเคชั่นอยู่ที่โครงการพัฒนันเฟสสาม บัวค้างสันกำแพงนะครับ ก็ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบแปด กิโลเมตรนะครับ บ้านหลังนี้สร้างเสร็จพร้อมอยู่เลยนะครับ นี่ แล้วก็บริการที่ลูกค้าจะได้รับเมื่อซื้อบ้านหลังนี้ก็คือมิเตอร์น้ำไฟนะครับ เคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์น้ำอย่างดี แล้วก็โรงจอดรถที่ต่อเติมแล้วก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ เข้ามาภายในตัวบ้าน ห้องแรกที่เราจะเจอจะเป็นห้องโถงนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ นี่นะครับ เป็นห้องโถง ถัดมาติดกันตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ เป็นห้องนอนใหญ่เนาะ ก็จะมีหน้าต่างสองบาน รับแสงทำให้บ้านดูสว่างนะครับ ห้องไม่ดูมืดนะครับ แล้วห้องนอนห้องนี้มีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ ถ้ามันเร็วไปยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือไม่ก็พอคลิปไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็ทางเราเพิ่งกลับมาดำเนินการต่อนะครับ พอดีมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็หยุดไปสักพักใหญ่ๆเลย กลับมาทำก็ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ นี่นะครับ ออกมาติดกันตรงนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองของทางตัวบ้านนะครับผม นี่นะครับ สุขภัณฑ์ทุกอย่างก็ใช้ของอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่สองของทางตัวบ้านนะครับ สำหรับห้องนอนห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่หนึ่งบานนะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องสำหรับรับประทานอาหารนะครับผม ก็เอาโต๊ะรับประทานอาหารมาวาง เอาทีวีมาวางก็ได้นะครับ ส่วนห้องโถงเราก็เอาไว้โซฟา สำหรับรับแขกก็ได้ แล้วแต่ ผู้ซื้อจะออกแบบวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเลยนะครับ เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านเปล่าเนาะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ มีซิงค์นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตู้สำหรับไว้เก็บของได้นะครับ นี่นะครับ สุขภัณฑ์ทุกอย่างก็ใช้อย่างดีเลยนะครับ เปิดประตูออกมาก็จะเป็นในลานซักล้างเมื่อกี้นะครับ ที่เราเดินผ่านมาเนาะ ด้วยความที่บ้านค่อนข้างจะมีพื้นที่นะครับ พื้นที่ก็ สี่สิบหกจุดเก้า ตารางวานะครับ สำหรับใครที่จะต่อเติมด้านข้างเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย อ่า ก็ สำหรับบ้านหลังนี้ก็ location ก็อยู่ที่ สันกำแพงเนาะ แล้วก็เออลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างคือทางโครงการมีบริการปูหญ้าหรือจะปูหินเกล็ดก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเลือกเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ทางเรายินดีบริการเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันครับ